สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็อันนี้เป็นกราฟทองของอาจารย์นะครับ เขาได้ทำการเข้าซื้อ buy ไปที่โซนนี้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ปลายไส้ทางด้านล่างของแท่งเทียนที่เขาเข้านะครับ จะเห็นว่าเขาบวกมาประมาณแสนสองหมื่นดอลนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ล้านสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจังหวะเข้าของเขาในโปรแกรมจำลองกันนะครับ นี่นะครับ เรามาดูกราฟ day ก่อนนะครับ กราฟ day เราจะเห็นว่าเขา bullish ขึ้นมานะครับ แท่งเมื่อวานจบ bearish doji นะครับ เท่ากับว่าถ้าใน time frame สี่ ชั่วโมงมีโครงสร้างตลาดเป็นขาขึ้นก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ ทีนี้เราไปดูกันใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับปึ๊บสี่ชั่วโมงเราจะเห็นว่านี่นะครับเป็นโครงสร้างตลาดขาขึ้นชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างในภาพย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ต่อมาแท่งแท่งล่าสุดนะครับ จบ bullish นะครับ เบรกแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บวกกับช่วงเวลาเป็นช่วง London Session นะครับ มี volume เข้ามานะครับ ทีนี้เราไปดูกันใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเราจะเห็นว่าเหมือนเขาจะติดแนวต้านอยู่นะครับ ตอนนี้แท่ง สามสิบ นาทีจบแท่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเขายังไม่เบรกแนวต้านนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเบรกกรอบสะสมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังติดตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้เราไปดูกันใน time frame สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีเขาทำราคาเบรกแนวต้านทางด้านซ้ายมือนะครับ แต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับ เราจะเห็นว่าจุดนี้หลังจากที่แท่งเทียน สามสิบ นาทีจบแท่งยังไม่ใช่จุดเข้าของเขานะครับ เพราะจุดเข้าของเขาคือเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ แต่จังหวะเข้าของเขาก็คือ time frame สิบห้า นาทีนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ หลังจากที่เบรกปลายไส้ของแท่งนี้นะครับ เป็นจุดเข้าของเขานะครับ ก็คือเป้าอย่างน้อยๆ ก็คือต้องขึ้นมาเติมไส้ตรงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะครับ แต่ด้วยความที่ช่วงนั้นมีข่าวรัสเซียยูเครนใช่ไหมครับ ทองก็จะกลายเป็น safe haven นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ fundamental นะครับ หรือว่าสายพื้นฐานนะครับ ทีนี้เรามาตั้ง buy stop กันนะครับ ถ้า stop loss ที่ปลายไส้ตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดนะครับปึ๊บ อย่าลืมนะครับว่าภาพใหญ่ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ออเดอร์เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาได้ทำการเบรกปลายไส้ทางด้านบนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บวกมา ร้อย จุดนะครับ จังหวะนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราจะขยับ stop loss ของเรานะครับ มาไว้ที่ปลายไส้ทางด้านล่างบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าการที่เขาขึ้นไปเบรกโซนนี้ทำ high นะครับ เขาไม่ควรที่จะกลับมาที่ปลายไส้ทางด้านล่างของเขานะครับ เพื่อที่จะเป็นโครงสร้างตลาดขาขึ้นต่อนะครับ ตอนนี้ stop loss เราจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดเหลือแค่ แปดสิบ จุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันนะครับปึ๊บ ตอนนี้แท่ง หนึ่ง ชั่วโมงจบแท่งนะครับ จบเต็มแท่งนะครับ จังหวะนี้เราควรที่จะ move stop loss มาไว้ที่จุดคุ้มทุนแล้วนะครับ ตอนนี้ สี่ ชั่วโมงจบแท่งนะครับ นี่นะครับ จบเต็มแท่งนะครับ สี่ ชั่วโมง มีโอกาสวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ เก้าร้อย จุดแล้วนะครับปึ๊บพันจุดนะครับผม ตอนนี้ก็ปิดทำกำไรไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายมือว่าติดแนวต้านอะไรหรือเปล่าครับ พอดีเลยนะครับ ตอนนี้เขาขึ้นมาติดแนวต้านทางด้านซ้ายมือนะครับ จังหวะนี้ที่เขากล้าถือเพราะว่าทางด้านซ้ายมือมี clean range นะครับ เห็นไหมครับ การที่เขาลงแรงๆ โดยที่ไม่ได้สร้างแนวต้านไว้นะครับ หลังจากที่เขาขึ้นมาชนแนวต้านทางด้านซ้ายมือตรงนี้เขาก็ปิดทำกำไรไปนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็น time frame สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าใครกลัวว่าราคาจะวิ่งกลับมาที่ทุนนะครับ เราสามารถที่จะขยับ stop loss หรือที่เขาเรียกกันว่ายก trailing stop ได้นะครับ ตอนแรก stop เราอยู่ที่จุดคุ้มทุนใช่ไหมครับ แท่ง สามสิบ นาทีจบแท่ง เราก็ยก stop loss เรามาไว้ตรงนี้นะครับ แท่งถัดมาจบแท่งอีกใช่ไหมครับ แล้วก็ยก stop loss เรามาไว้ตรงนี้อีกนะครับ ส่วนถ้า bearish สวนทางมาแบบนี้ ผมจะยังไม่ยก stop loss นะครับ ผมจะรอให้ bullish แบบนี้ก่อนนะครับ ก็ยก stop loss มาไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถึงเป้าก็ออกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ การมองภาพใหญ่บวกกับ Fundamental หรือว่าสายพื้นฐานนะครับ ช่วงที่มีข่าวสงครามนะครับ ก็บวกมาสี่ล้านสองแสนบาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ